งามๆเลย หลบฝนอยู่ข้างต้นไม้สอง สวัสดีพ่อแม่พี่น้องจากช่อง YouTube Tui In UK 4289 นะคะ วันนี้ก็คือเก่าเนาะค่ะพ่อพี่น้อง พาพ่อแม่พี่น้องเข้าป่าหาเห็ดจ้า ไปตามยายมาเลยจ้า นี่ค่ะ เจ้าของเพิ่นกินบ่เบิดหลงเหลืออยู่นี่ นี่ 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 ยายกับตาฝรั่งก็สิเก็บทางนี้แหละเนี่ย นะ ไปทางนั้น ขาวๆไปทางนี้อีก เนี่ย เห็นบ่ทางนั้นอีกนะ
You got a bag or not?
เนี่ย นี่ นี่ค่ะ คือเก่าค่ะพ่อพี่น้อง พอแล้วเก็บแล้วก็ขูดเสื้อมันไว้ ก็สิได้เก็บอีก <laughs> ขวดหาเอาเนี่ย เหลือจากเจ้าของมันกินบ่เบิด น่ะ ขาวๆนะคน ขามันเนี่ยน่ะที่เพิ่นกินบ่เบิด
Broken. Keep it standing there.
เจ้าของเพิ่นก็หลายอยู่เนาะพ่อพี่น้อง
An inverted one there. Inverted head.
มีแต่ขาบักใหญ่
See, look.
เพิ่นกินเหลือแต่ขา ช่วงบนกินเบิด <laughs> ตาฝรั่งขูดเอา ขาบักใหญ่บักใหญ่เลยเนาะค่ะพี่น้อง โอ้ แต่ดอกงามๆนี่คือสิเต็มอยู่ เพอเวอร์อยู่
They look weird, like inverted. Big one under that stick.
นี่ดอกหนึ่ง นี่เหลือแต่ขาตรงนี้ ทางพี้อีกค่ะพี่น้อง ก็เก็บที่เพิ่นเหลือไว้ให้เนาะ <laughs> มันอึดเนาะพ่อแม่พี่น้องสงสัยมันสิเบิดฤดูแล้วบ่เห็ดใหม่สิมาแล้วบ่ฝนตกเพิ่นอยู่ทางเลาะกินก็บ่จักเจ้าของเพิ่นดู
Wanna
ยังพอได้อยู่คนละครึ่งเจ้าของเพิ่นกินนำครึ่งหนึ่งแบ่งให้คนกินนำครึ่งหนึ่งเด้อค่ะคนละครึ่งนะคะเนี่ยคนน่ะ
Huh?
ว่าแต่
Mm. Maybe I've been eaten.
อือฮึ
Yeah.
นี่เห็นไหม
Not eaten.
โอเคนี่ดอกหนึ่งค่ะพ่อพี่น้องเบิ่งขามันใหญ่ส่ำใดพ่อพี่น้องพู้นแหน่ดอกมันนี่ขนาดใดเพ้อเว้อเลยค่อยๆโอนโอ้ย over there also.
You can get meat, huh?
ไสล่ะคะดอกหนุ่มมันอยู่ไสล่ะพ้อแต่อันเฒ่าๆค่ะพ่อพี่น้องเบิ่งแหน่เพ้อเว้อเพเว่เตอะโซะเตเซะขาเน่าขาแมงเบิดพู้นน่ะ
Are they all there?
ให้แหน่จักหน่อยดอกนี่
You see more? Huh?
นี่ค่ะพ่อพี่น้อง ดอกหนึ่งดอกหนึ่งทำตาฝรั่งนั่นเห็นเด้ทางนั้นนี่เหลือแต่ขามีแต่ดอกบักใหญ่บักใหญ่ให้มันมาทันเวลานี่ถ้าทางนี้บ่ทันเวลานะพ่อพี่น้องเหลือแต่เฒ่าๆเซ่ๆขาบักตำแขนยายหั้นนะขาเห็ดขี้เก็บมาดอกนี่งามอยู่งามอยู่ขูดเชื้อไว้ตามเดิม
There's one.
<laughs> โอเค
Must be some more.
ตาฝรั่งว่าเธอบ่เห็นบ่นี่ดอกบักใหญ่นี่เพิ่นว่า <laughs> บ่หั้นดอกเออตาดีแล้วล่ะหั้นดอกก็บ่เห็นก็เฮ็ดจั่งใดเนาะมันบ่เห็น Good eye today. นี่งามๆเลยหลบฝนอยู่ข้างต้นไม้สองดอกนี่อุ้ยยัง this one
Beautiful, that one.
ยังอ่อนๆอยู่ดอกใหญ่ๆน่ะมีแต่เฒ่าๆเอาก็บ่ได้เหลือแต่ขาเจ็บศพเจ็บเศษอยู่
I think it's because they have good shelter from the rain.
นี่แหละ สุดท้ายก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนทุกคนที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะคะ ชมแล้วก็อย่าลืมเด้อค่ะ ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ช่อง YouTube Tui UK 4289 ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ